สวัสดีครับจ๋อมสมาร์ทโฟนครับ วันนี้ผมมีเครื่องมาพรีวิวแกะกล่องให้ดูนะครับผม เป็นเจ้า OPPO A16 นะครับผม นะครับ ด้านหน้าก็เป็น รูปของ ตัวเครื่องนะครับ ด้านข้างก็จะมีเขียนว่า OPPO A16 ครับ ด้านนี้ก็มี OPPO นะครับ แล้วก็ตัว ด้านข้างก็จะมี บอกว่า3กิกนะครับ เป็น แรม3กิก ROM 32ครับ โอเคนะครับ งั้นเรามาเก็บกล่องพร้อมกันเลยนะครับ นี่เป็นราคาที่ โดนใจมากนะครับผม เป็นสเปค กลางๆนะครับผม ไม่ถือว่าแรงมากครับ เปิดกล่องแล้ว ชุบ โอเค โอเค โอ้โหเปิดอย่างนี้เลย นะครับ นี่ครับผม ดูเครื่องไปก่อนนะครับ ข้างในกล่องก็จะมี สายชาร์จ ใช่หัวชาร์จ เป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีฝาปิด1ชั้น แล้วก็จะเป็น ตัวเครื่อง จากนั้นก็จะเป็น ข้างในกล่องนี้ก็จะเป็น แถมเคสหรือเปล่า โอเค ครับ นี่ก็จะเป็น นี่เป็น ก็เป็นเข็มจิ้มซิม แล้วก็เป็นคู่มือนะครับ ที่เราอ่านกันเป็นประจำ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับ OPPO A16 นะฮะ โอเคครับผม เรามาดูตัวเครื่องกันเลย จะเป็นอย่างไรนะฮะ ตัวเครื่อง ชิง โอ้โห มีเสียงด้วย นี่ครับผม ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ไม่มีสแกนนิ้วนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่มีสแกนนิ้ว น่าจะใช่เปิดเครื่องกันเลยครับ 1 2 3 3 วิ ขึ้นมาเลย ตัวเครื่องใหม่ครับผม ก็จะ สไตล์ Oppo นะครับผม จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแสงวาบนะ ก็ช้านิดนึงครับ อันนี้ทางบริษัทเขาติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับผม1ชั้นนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องติดเพิ่มนะครับ นะครับผม ตั้งค่าปกติครับเลือกภาษา ไทย ปกติครับ เลือกเลย เลือกภูมิภาคประเทศไทย ผู้ใช้งาน นะครับตกลงไปแล้ว อ๋อนี่รองรับคลื่น Wi-Fi ที่ 5G เลยครับ 2.4 แล้วก็ 5G ครับผม เดี๋ยวข้ามไปก่อนนะฮะ ถัดไป ถอยหลังฮะ ถอยหลัง ครับข้ามไปก่อนครับ ถัดไป อันนี้ข้ามไปก่อนนะครับไม่ต้องติดตั้งฮะ ข้ามไปก่อนเลยนะ ColorOS นะครับ ColorOS 11 นะครับ เริ่มต้นใช้งานฮะ โอเคครับ มาแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการตั้งค่า ของ Oppo ครับ โอเคครับมาดู Android เท่าไหร่นะฮะ ไม่ใช่ เกี่ยวกับ เป็น Android 11 นะครับผม นี่ฮะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะครับผมเรียบร้อย 11 ครับ โอเคครับผม ตัวเครื่องนะครับพื้นที่มีเหลือให้อยู่ เท่าไหร่ ไม่ใช่ ไปส่งมา16 กิกนะครับผม ทั้งหมด32 กิกโอเคนะครับ นี่กล้อง ก็ให้ตกลงก่อน โอเคนะครับผมกล้องหน้าล่ะ โอ้โหชัดเจน <laughs> เห็นช่างชัดเจนเลย โอเคครับ ครับสำหรับคลิปการแกะกล่องพรีวิวก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ครับหวังว่าคงเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อนะครับผมเครื่องตัวจริงสวยมากครับ เป็นแวววาวนะครับผม แวววาวมากโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ